สีขาวแดงแรงด้วยรัก เป็นที่ประจักษ์รังพึ่งรวงทองแข็งแกร่ง น้องพี่ชาวเราก้าวอย่างเข้มแข็งรวมรักรวมใจรวมแรงขาวแดงแรงสร้างคนดี สีขาวแดงแรงด้วยรัก เป็นที่ประจักษ์รังพึ่งรวงทองแข็งแกร่ง น้องพี่ชาวเราก้าวอย่างเข้มแข็งรวมรักรวมใจรวมแรงขาวแดงแรงสร้างคนดี
โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ มีนามเดิมว่า โรงเรียนเทพวงศ์ อันเป็นนามเดิมของเจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย โรงเรียนสร้างประมาณก่อนปีพุทธศักราช 2444 เดิมตั้งอยู่ระหว่างวัดพระบาทและวัดมิ่งเมือง ปัจจุบันวัดทั้งสองได้ขยายอาณาเขตเป็นวัดเดียวกัน มีชื่อว่า วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ต่อมาพระยานิกรกิติการหรือกั๊กศรีเพ็ญซึ่งดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้ย้ายโรงเรียนไปตั้งที่ใหม่ ณ บริเวณตรงข้ามจวนผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ คือสถานที่ตั้งโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ในปัจจุบัน เริ่มก่อสร้างโรงเรียนขึ้นใหม่ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2454 โดยมีวัตถุประสงค์จะสร้างเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดังนั้นเมื่อสร้างโรงเรียนเสร็จในปี 2455 จึงได้นำความกราบบังคมทูลขอพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้รับพระราชทานนามตามใบออกที่ 213 เลขที่รับ 169 ลงวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2456 ว่าโรงเรียนพิริยาลัย ซึ่งคงอาศัยเค้านามเดิมจากเจ้าหลวงพิริยะเทพวงศ์ เจ้าผู้ครองนครแพร่องค์สุดท้าย วันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2455 โรงเรียนพิริยาลัยเริ่มเปิดสอนในฐานะโรงเรียนประจำจังหวัดแพร่ ต่อมาเมืองแพร่ได้รับการยกฐานะเป็นมณฑลมหาราช โรงเรียนพิริยาลัยจึงได้เปลี่ยนฐานะเป็นโรงเรียนประจำมณฑลไปด้วย จนเมื่อปีพุทธศักราช 2469 มณฑลได้ถูกยุบเป็นจังหวัด โรงเรียนพิริยาลัยจึงกลับมาเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดตามเดิม มีชื่อเรียกในสมัยนั้นว่า โรงเรียนประจำจังหวัดแพร่พิริยาลัย
ในห้วงคืนหนึ่งของความทรงจำแห่งรุ่นเอกทศตวรรษพิริยาลัย ในค่ำคืนนี้เราขอมอบความสุข ในค่ำคืนสุดท้ายของคำว่านักเรียน ในงาน Red and White Fancy High Soul Party และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณชัดชายยอดเรือนและคุณวชิรวัฒน์สามารถได้ณบัดนี้
สวัสดีครับ
ค่ะเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะ วชิรวัฒน์สามารถหรือว่าหญิงดีมนั่นเองนะคะ
และกับผมนะครับผมนายชัดชายยอดเรือนนะครับหรือว่าฮ่องเต้นั่นเองที่เพื่อนๆได้รู้จักนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้พวกเราสองคนนะครับได้รับเป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยนะครับ
ค่ะ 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 ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆรุ่นเอกาทศตวรรษนะคะเข้าสู่งาน Red and White ไฮ
ไฮโซปาร์ตี้
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับงานของเราด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็แต่งตัวสีขาวและสีแดง
ค่ะสีแดงตามคอนเซปต์ของชื่องานของเราเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะในรอบหลายๆปีเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ารุ่นของเรานะคะมีความพิเศษอยู่หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ ยังไงบ้าง
รุ่นของเราจบปีที่เท่าไหร่นะคะ รุ่นของเราจบเป็นรุ่นที่
111
111 นะคะจบปีการศึกษา 2555 นะคะและที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่านั้นค่ะ
2555 ครับ
วันนี้ค่ะวันที่ 3 นะคะ
3 เดือน
4
4 ปี
5 6 นั่นเองนะคะ
56 อะไรจะบังเอิญปานนี้3 4 5 6โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เก๋กู๊ดเลยทีเดียวนะครับผมน้องดีมครับ
ใช่ค่ะ ก็นะคะเพื่อนๆที่มาจาก แขกที่มาจากต่างสถาบันของพวกเราเราก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานของเราด้วยนะคะ
นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะไม่แบ่งแยกสถาบันนะครับแต่ยังไงก็
ค่ะ
เอกาทศตวรรษของเราเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
และในวันนี้นะครับเราได้จัดงานที่ห้องไอยเรศโรงแรมนครแพร่ทาวเวอร์นะครับซึ่งงานครั้งนี้นะครับรับรองได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นโอ้โหจะต้องได้เจอแน่นอนทั้งระบบแสง
ค่ะ
สีเสียง
ใช่แล้ว
คุณภาพอย่างมืออาชีพโดยทีมงานสุนทรีมิวสิกแพรและทีมงาน
ค่ะ
GC แพร่ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
GC Media ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมโอ้โห คุณภาพอย่างดีน้องดีมคืนนี้เด็ดแน่นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ แน่นอนนะคะสำหรับความสนุกนะคะจะต้องไม่แพ้กับวันปัจฉิมนิเทศของพวกเราแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆคะก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่งานกันเรามาถามความพร้อมของเพื่อนๆกันดีกว่าเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ
ใช่ครับ อ๋อหนู อีกครั้งหนึ่ง
เราไม่เชื่อว่าในที่นี้นะคะมีคนรวมกันอยู่ถึง
ไม่ 300
ค่ะในขอเสียงคนที่พร้อมจะสนุกไปกับเอกาทศตวรรษหน่อยค่ะ
รอบแรกเปิดไทยกำลังเกี่ยวออเดอร์อยู่
เจ้า กำลังหัดเกี้ยวอยู่เลยเนาะ
อันนี้เปิด กำลังเกี่ยวอยู่อันนี้เปิดกินเรียบร้อยละ
โดยเฉพาะแม่ป้าเมฆเนาะระวังการเคี้ยวหน่อยนะคะ
<laughs> ขอ follow ไปทางนู้นหน่อยครับผมขอ follow ไปทาง
follow ไปทาง
อ๋อ
ประมือ
<laughs> วันนี้ เปิดกิ้วโกงมาเลยนะ <laughs> อย่าลืมถ่ายรูปน้องเมฆเยอะๆแล้วเอาไปส่งที่ร้านตำส้มรถซิ่ง <laughs> ไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมและลำดับต่อไปครับผมน้องดีมเราจะได้ชมภาพประมวลผล งานปัจฉิมนิเทศของเราที่ผ่านมาว่า
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างซึ่งในวันนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับคุณภาพของเรามั่นคงเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะคะเมื่อนะคะเพื่อนๆพร้อมที่จะรับชมนะคะ
เมื่อ
VTR ชุดนี้แล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ VTR ชุดปัจฉิมนิเทศของเราหน่อยค่ะ
วันนี้ได้จัดประฉิมนิเทศ ปัจฉิมนิเทศนั้นหมายถึง จะเป็นการนิเทศครั้งสุดท้ายก็ไม่เชิง เพราะว่าชีวิต ของพวกเรานั้นจะต้องได้พบปะกันอีก วันนี้ คุณครูทุกท่าน ได้ชมพวกเราว่า ทำได้สุดยอด ขอยกนิ้วให้กดไลค์ให้เต็มร้อย และปีนี้จะเป็นปีที่เป็นมาตรฐานของน้องๆที่จะมาจัดในปีต่อไป ต้องยิ่งใหญ่ นะครูก็ใคร่ฝากพวกเราว่า พรดีๆที่ไหนใครว่าเลิศ พรประเสริฐใดๆ ในทั่วล่า พรสวรรค์พรแสวง ให้แบ่งมา พรนำพาโชคช่วยให้อวยชัย
วันนี้เรามีปัจฉิม ถ้าเราไม่จบม.6 เราก็จะไม่มีวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ตั้งหน้าตั้งตาจนจบม.6 ปรบมือให้เพื่อนๆทุกคนครับ เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้ว ทุกคนช่วยยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น มีคนเขาบอกว่า คนที่ยิ้ม คนที่หัวเราะ เสียงดัง อาจจะไม่มีความสุขเท่ากับ คนที่กำลังยืนอยู่บนนี้ แล้วมองคนข้างล่าง กอดคอร้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกัน
เคยพร่ำบอก หัวใจจะมีแต่เธอแต่เธอผู้เป็นที่หนึ่ง ข้อความสุดซึ้งที่เคยผ่านเพลงมากมาย ทุกคำล้วนมีความหมายใช่เพียงปากกาด้ามหนึ่ง
Test test.
ซึ่งกลองจากหัวใจไออุ่นรักที่มีช่างงดงาม เหมือนแสงดวงจันทรา ของคำคืน อ้อมกอดอบอุ่นที่คุ้นเคยซึ่งใจไม่เคยลืม นานา นา นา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  นา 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 นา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  นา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  นานา ที่รัก รักฉัน รักเธอหมดใจ และต่อจาก มา ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้ายที่รัก รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย
ฉันรักเธอหมดใจ ต่อจากนี้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย รักฉันรักเธอหมดใจ และต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย รักฉันรักเธอหมดใจ และต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไป ถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย
ที่รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป
จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ฉันรักเธอหมดใจ และต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รัก ฉันรักเธอหมดใจ และต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รัก ฉันรักเธอหมดใจ และต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไป